สิ่งที่คิดว่าเป็นปัญหาเร่งด่วนนะคะที่สังคมจับตามองอยู่ก็คือจะเป็นเรื่องอันดับหนึ่งก็คือน่าจะเป็นเรื่องของความปลอดภัยในสถานศึกษา นะคะก็ต้องยอมรับว่าโรงเรียนเนี่ยก็เปรียบเสมือน บ้านหลังที่สองนะคะของเยาวชนของลูกหลานของเราเพราะฉะนั้นเนี่ย การคาดหวังของผู้ปกครองนะคะของสังคมในการที่จะทำให้โรงเรียนเป็นที่ปลอดภัยนั้นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากทำยังไงเราจะมีมาตรการที่มีกระบวนการการป้องกันหรือมีมาตรการอย่างไรที่จะมาช่วยดูแลให้โรงเรียนของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนที่ปลอดภัยค่ะ
โรงเรียนขุนยวม ภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้เด็กชาติพันธุ์อย่างเสมอภาค ทั่วถึง มีคุณภาพ วิสัยทัศน์ของโรงเรียนขุนยวม ซึ่งนำทีมพัฒนาคุณภาพโรงเรียนขุนยวม โดยนายนิกรสุขใจ ผู้อำนวยการโรงเรียนขุนยวม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนขุนยวม มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สามร้อยแปดสิบ คน ผู้บริหาร คณะครู บุคลากร จำนวน สามสิบสอง คน ดำเนินการจัดการศึกษาภายใต้อัตลักษณ์ ร่าเริงแจ่มใส ร่วมใจทำงาน รักการกีฬา เอกลักษณ์ ชนเผ่าสามัคคี
โรงเรียนขุนยวม นำนโยบายของสพท ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง มา ปรับใช้ ในสถานศึกษา เช่น ความปลอดภัยในสถานศึกษา เห็นว่าโรงเรียนขุนยวม มีแผนการปฏิบัติการ มีแผนการเผชิญเหตุต่างๆ ที่ได้รับความร่วมมือจาก ผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน และคณะครูนะครับ เราจะเห็นว่า เราอยู่ที่โรงเรียนขุนยวมเนี่ยใกล้กับแหล่งเรียนรู้ ใกล้กับชุมชน ใกล้กับโรงพยาบาล ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากเครือข่าย ทั้งโรงพยาบาล ทั้งสถานศึกษาต่างๆ ที่อยู่บริเวณโดยรอบนะครับ ทั้งเทศบาล เรื่องการดูแลเรื่องไข้เลือดออก การพ่น หมอกควัน ลูกน้ำยุงลาย นะครับ ตลอดจนโรค ตาม ฤดูกาลต่างๆนะครับ เรา เป็นศูนย์เครือข่ายที่ช่วยเหลือนักเรียนในระดับอำเภอนะครับ โดยมีนายกสมาคม อำเภอขุนยวม ที่เป็นศูนย์เครือข่ายในการช่วยเหลือการประสานงานต่างๆ ระหว่างโรงเรียนต่างๆ กับสำนักงานเขตพื้นที่
กิจกรรมด้านการส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อสนองนโยบายและจุดเน้นของกระทรวงศึกษาธิการ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง ที่ได้ดำเนินการในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบด้วย กิจกรรมอาหารกลางวัน อาหารปลอดภัยโรงเรียนได้ดำเนินการจัดอาหารกลางวัน โดยคำนึงถึงคุณภาพ มีสารอาหารครบทุกประเภท ปลอดภัย ไร้สารพิษ ให้กับนักเรียนได้รับประทานทุกคนทุกวัน โดยมีการดำเนินการดังนี้ สำรวจวัตถุดิบในท้องตลาด เน้นผักอินทรีย์ ผักปลอดสารพิษ ที่มาจากผู้ปกครองในชุมชนและท้องถิ่น ซึ่งมีความคุ้มค่าด้านราคาและคุณภาพ กำหนดเมนูอาหารรายสัปดาห์ โดยจัดซื้อวัตถุดิบรายวัน เพื่อให้ได้วัตถุดิบที่สดและใหม่เสมอ จัดทำอาหารโดยแม่ครัวที่มีประสบการณ์ มีการดูแลเรื่องความสะอาดและโภชนาการ พร้อมทั้งทำหน้าที่เป็นวิทยากร ฝึกอาชีพด้านการทำอาหารให้กับนักเรียน มีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือด้านคุณภาพและปริมาณที่พอเพียงต่อความต้องการด้านอาหารกับหน่วยงาน ห้างร้าน บุคคล และชุมชน ครูทำหน้าที่รับผิดชอบจัดทำเอกสาร การเบิกจ่ายอาหารกลางวันตามระเบียบแนวปฏิบัติที่ถูกต้องโปร่งใสและตรวจสอบได้ จนทำให้นักเรียนของโรงเรียนขุนยวมมีภาวะโภชนาการที่ดีเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐาน กิจกรรมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนขุนยวมได้ดำเนินการตามกระบวนการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล คัดกรองนักเรียน มีการพัฒนาส่งเสริมและแก้ไข จัดกิจกรรมอย่างหลากหลายที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน ดังนี้ กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน ภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ครบทุกบ้าน ทุกคน ทุกหลังคาเรือน ดำเนินการคัดกรองนักเรียนโดยใช้โปรแกรม School Health Hero เพื่อคัดกรองด้านพฤติกรรมของนักเรียน ดำเนินการวัดแววความสามารถพิเศษของนักเรียนด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ ดำเนินการคัดกรองนักเรียนพิการเรียนร่วม พร้อมทั้งระบบโรงเรียนเรียนร่วมเซ็ต ดำเนินการคัดกรองนักเรียน ปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน เพื่อช่วยเหลือนักเรียน พร้อมทั้งแจกทุนปัจจัยพื้นฐาน มีการช่วยเหลือนักเรียนจัดหาสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับนักเรียนที่เจ็บป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า รวมทั้งติดตามจนนักเรียนหายเป็นปกติ ดูแลและอำนวยความสะดวกในการนำนักเรียนเข้ารับวัคซีนโควิด การจัดกิจกรรมเพื่อลดปัญหาการใช้เวลาว่างไม่เกิดประโยชน์ เช่น กิจกรรมการป้องกันยาเสพติด ป้องกันเด็กติดเกม ป้องกันติดสื่อสังคมออนไลน์ ดำเนินการขับเคลื่อน การดำเนินงานติดตามค้นหานักเรียนที่ออกกลางคัน ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา พาน้องกลับมาเรียน โรงเรียนขุนยวม งานอนามัยโรงเรียนเป็นงานที่ให้บริการทางด้านสุขภาพของนักเรียน โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนทุกคนมีสุขภาพที่ดี มีความสมบูรณ์ทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ ให้บริการนักเรียนในด้านการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ดูแลนักเรียนที่มีอาการเจ็บป่วยเล็กน้อย ตรวจสอบและควบคุมภาวะโภชนาการของนักเรียนในโรงเรียนอำนวยความสะดวกให้กับโรงพยาบาล หรือหน่วยงานที่จะเข้ามาให้บริการทางด้านสุขภาพแก่นักเรียนในโรงเรียน การตรวจสุขภาพนักเรียนประจำปี การให้บริการทางด้านทันตกรรม การดำเนินการตามกิจกรรมต่างๆ ตามแผนเผชิญเหตุ ในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า มีขั้นตอนการดำเนินงานดังนี้ การรับนักเรียนในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า จัดเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียน โดยการจัดทำแผนเผชิญเหตุ จัดเตรียมการประเมินตามแบบประเมินก่อนเปิดภาคเรียน ผ่านระบบไทย Stop COVID Plus ของกรมอนามัย เตรียมสถานที่จุดคัดกรองนักเรียนเข้าออกทุกวัน มีระบบการคัดกรองนักเรียนกลุ่มเสี่ยง กลุ่มติดเชื้อ เพื่อนำส่งรักษาต่อการจัดสถานที่ในห้องเรียน โรงอาหาร โดยการเว้นระยะห่าง การเตรียมความพร้อมจุดทำความสะอาด ห้องน้ำ อ่างล้างมือ โดยมีสบู่และเจลแอลกอฮอล์บริการ งานสถานศึกษาปลอดภัย เอ็ม โอ อี Safety Center โรงเรียนดำเนินงานสถานศึกษาปลอดภัย เพื่อป้องกันด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้กับนักเรียน โดยดำเนินการดังนี้ ซ่อมแซมปรับปรุง จุดเสี่ยงจุดอันตรายที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุกับนักเรียน เช่น ปิดร่องระบายน้ำ ปูทางเดิน จัดเก็บอุปกรณ์อันตรายให้มิดชิด ติดตั้งกล้องวงจรปิด ทุกมุม ทุกอาคาร ติดตั้งถังดับเพลิง ทุกอาคาร มีป้ายบอกทางหนีไฟ อบรมนักเรียนในการปฏิบัติตนจากการได้รับอุบัติเหตุ ฝึกอบรมการปฏิบัติตนเอาตัวรอดในขณะติดอยู่ในรถ รถรับส่งนักเรียนมีมาตรฐานและมีความปลอดภัย และโรงเรียนขุนยวมยังได้ดำเนินกิจกรรมอื่นๆ ตามแผนปฏิบัติการของโรงเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ กิจกรรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน วัด โบสถ์ และสาธารณประโยชน์อื่นๆในชุมชน กิจกรรมกีฬา นันทนาการ ส่งเสริมกิจกรรมกีฬาและนันทนาการ หนึ่งคนหนึ่งกีฬา ทุกวันพฤหัสบดี และหลังเลิกเรียนทุกวัน กิจกรรมชนเผ่าออมทรัพย์ นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรม การฝากเงินออมทรัพย์ทุกวัน เพื่อเป็นการประหยัดและอดออม กิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม โรงเรียนวิถีพุทธ และหมู่บ้านรักษาศีลห้า กิจกรรมห้องเรียนสู้ฝุ่น โรงเรียนดำเนินโครงการห้องเรียนสู้ฝุ่นอย่างต่อเนื่อง จนได้รับรางวัลยอดเยี่ยมอันดับที่หนึ่ง ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ส่งเสริมทักษะอาชีพ ตามวิถีชนเผ่า กิจกรรมหนึ่งห้องเรียน หนึ่งทักษะอาชีพ หนึ่งโครงการ หนึ่งอาชีพ หนึ่งโครงงาน หนึ่งครู กิจกรรมพัฒนากระบวนการชุมชนทางวิชาชีพ ทั้งแบบออนไซต์และแบบออนไลน์ กิจกรรมรักการอ่าน การจัดทำคลิปการอ่านข่าวประชาสัมพันธ์ ทั้งภาษาไทยและภาษาถิ่นทุกระดับชั้น ขอขอบคุณผู้บริหาร ครู บุคลากร คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน รวมทั้งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง ที่มีส่วนช่วยเหลือ การดำเนินงาน การจัดการศึกษาที่มีคุณภาพ ร่วมพัฒนาโรงเรียนขุนยวม ให้ครอบคลุมทุกมิติ ทางโรงเรียนขุนยวมขอขอบคุณค่ะ